สวัสดีครับเพื่อนๆเราอยู่ที่จตุจักรนะครับ เราจะมาดูโซนสัตว์เลี้ยงกันนะครับผม มีหลายอย่างนะครับผมเอ่อนกลูกป้อนก็มีนะครับ
วัวนม ร้านตรงแมวแกแกอันละสามสิบเอง
อ่า มีสัตว์หลายอย่างนะครับกระรอกก็มีนะครับ ไปดูกันได้ครับ
อยากถ่ายอยากอยาก
มันมีเป็น Fighting Fish นะครับ หรือปลากัดนะครับ
อืม
หนูก็มีนะฮะ อุปกรณ์สัตว์เลี้ยงมีหลายอย่างนะครับกรงต่างๆอาหารสัตว์เลี้ยงมีหมดนะครับ
นี่ไง ที่เองอยากได้
นี่นะครับผมตัวนี้น่ารักมากเลย
ไง อยากได้
ต้องมีบ้านสวนอ่ะ
สวยไหมล่ะ
เหมียวเหมียว
เนี่ย
อยากได้ มีตังเลี้ยงจ้างคนดูแลไปเลย
ไปกันต่อเลยครับผม มีหลายโซนนะครับ อันนี้เป็นโซนสัตว์เลี้ยงนะครับผม
น่าจะนมโอเค
มีนกนะฮะ นกหลายชนิดนะครับ มาดูกันได้นะครับ แมวจะเหมียวข้างทางนะครับ น่ารักมากเลย ไปกันต่อเลยครับผม
อืม
อ่าเจ้าตัวน่ารักครับ
ไม่มีเพื่อน
นกใหญ่นะฮะเป็นมี หมาคอก็มีนะครับ
มันก็รอดหลายตัว
มึงป้อนได้ไหม บอกว่าให้รวยเร็วๆจะได้เลี้ยงเยอะๆ
เต่านะครับผม
โอ้ยเอาเท่าที่มีไม่ต้องเพิ่มเลยนะไม่ต้องหา
อุปกรณ์มีหลายอย่างนะครับ ที่นี่มีครบนะครับ มาดูกันได้นะครับ สัตว์เลี้ยงก็มีหลายชนิดนะครับ เผื่อจะโดนสายเพื่อนๆบ้างนะครับ เพื่อนๆเล่นๆกันบ้างนะครับ มาคุยกันได้นะครับ
ไปหาห้องน้ำไปพี่อะ
กันต่อเลย น้องน่ารักทุกตัวครับ นี่อุปกรณ์สัตว์เลี้ยงนะครับ มีเต่ามีกิ้งก่านะครับ ถ้าเพื่อนชอบกดติดตามกด subscribe นะครับขอบคุณมากครับ
ทุกอาทิตย์เลย